สวัสดีครับผมแฟ้มสารัตน์นะครับเอ่อสำหรับวันนี้เราจะมา unbox ของที่ทุกคนซื้อให้นะครับ ตอนที่เราจะย้ายมาทำงานที่ใหม่นะครับ เริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกเป็นตุ๊กตาชานมไข่มุกนะครับ อันนี้จากนักเรียนห้องม สี่ทับหนึ่งนะครับ เป็นห้องที่เราประจำชั้นอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจะมีโน้ตอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะอ่านกันครับ เป็นดอกไม้นะครับ อืม เป็นดอกไม้ที่พับนะครับ ไม่แน่ ขอหน่อย ไม่แน่ใจว่าพับเองหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเด็กๆได้ได้ดูคลิปนี้ของครูนะครับ ยังไง คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าอันนี้พับเองหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีขออวยพรให้ครูโชคดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะครับ อันนี้จาก สี่ทับหนึ่งนะครับ ตุ๊กตาชานมไข่มุกนะครับ เหตุผลเราว่าเหตุผลเพราะว่าตอนที่เราเป็นที่ปรึกษาของ สี่ทับหนึ่งนะครับ เอ่อ เราจะเลี้ยงน้ำเด็กๆ เอ่อ ทุกเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งแก้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกเอาที่ร้านน้ำในโรงเรียนนะครับ จะกินน้ำอะไรก็ได้ แล้วเราค่อยตามไปเคลียร์บิลนะครับ ต่อไปนะครับ ชิ้นที่สอง เป็นชุดผ้าปูที่นอนนะครับ เอ่อ ห้าฟุตจากกลุ่มสาระสังคมศึกษา อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ จากกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับ อันนี้ แล้วชิ้นที่สามนะครับ เป็นแก้ว Keep Hot and Cool เก็บ เอ่อ กักเก็บอุณหภูมินะครับ อันนี้จาก เอ่อ ตูนนะครับ ครูตูนจิรายุนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันตอนที่บรรจุนะครับ บรรจุพร้อมกันครับผม ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นของครูโบพจนีนะครับ ครูโบพจนี ซึ่งรอบที่แล้วครูโบก็ได้ย้ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราซื้ออะไรให้ครูโบไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยยุ่งมากนะครับ ขออนุญาตนะครูโบ อืม น่ารักมากนะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ขนาด แปด จิกนะครับ แต่ว่าดีไซน์น่ารักมาก ขอบคุณนะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ จากกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เป็น Gift Set นะครับ จาก Amazon นะครับ Raspberry Selection Kissing เอ่อ Berry แล้วก็มี Medium to Dark เป็น Drip Face นะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ จากอันนี้จากครูแอมนะครับ ครูแอมกันนิกานะครับ เป็นผ้าขนหนูครับผม ขอบคุณนะครับ ต่อไปอันนี้จากนักศึกษาฝึกสอนนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เป็นวันที่เราไปสัมมนาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการรับนักศึกษาฝึกสอนนะครับ แล้วก็น้องๆซื้อให้นะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นแผ่นเสียงนะครับ เอ่อ น่าจะทำได้แค่เก็บเป็นของที่ระลึกนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะหาเครื่องเปิดจากไหนนะครับ อันนี้จากเอิร์ธนะครับ จากน้องเอิร์ธครับผม ขอบคุณนะครับ แล้วก็อันนี้จากรองนิตยานะครับ จากรองนิตยากับนตีนะครับ อ่า ถ้าเราจำไม่ผิด เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขออนุญาตนะครับ นาตีเอามามอบให้แล้วนาตีก็เอาเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยมากนะครับ ใช่จริงด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม และของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จากครูปาริชาตินะครับ เป็นเพื่อนสนิทของเรานะครับ ตอนที่อยู่ที่ศรีจันทร์นะครับ สองชิ้นเป็น มอยเจอไรเซอร์ ของ La Roche-Posay นะครับ จากกับเสื้อแขนยาวนะครับ เอ่อ ยู วี Protect นะครับ กันแดด กัน ยู วี สีกรมนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีจดหมายน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดอ่านนะครับ แต่อาจจะไม่ได้อ่านออกเสียงให้ทุกคนฟังนะครับ ยังไม่เคยเปิดเลยครับ เพื่อนเขียนให้ยาวมากครับ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวเอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยอ่านแล้วกันนะครับ เอ่อ แล้วก็ตอนที่ย้ายครับ เราบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องซื้อของให้ เราเยอะเพราะว่า เราขนลำบากนะครับ เอ่อ หลังจากนั้นมันก็ถูกเปลี่ยนเป็นตัวเงินเป็นของขวัญแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราได้อะไรจากใครบ้างนะครับ